รื่องราวของประเด็นร้อนเราไปที่การขยายประเด็นวันนี้กับเรื่องราวของการขยายประเด็นนี้ผมจะใช้เวลานานพอสมควร และก็เชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะมีการออกอากาศไปแล้วผ่านทางด้านทีวี หลายช่องครับแต่อยากจะ นำเสนอเพราะว่าเป็นเรื่องที่อุทาหรณ์สอนใจได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะการขับขี่ยวดยานที่ผมเองก็พยายามรณรงค์นะครับในการที่จะลดอุบัติเหตุนะครับพยายามที่จะบอกกล่าวมาอย่างต่อเนื่องว่าเราจะสามารถลดอุบัติเหตุได้อย่างไรครับแต่ก็ยังมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นและก็เป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดครับ เราไปดูเรื่องราวของนายกอบต.นะครับที่ขับรถไปเที่ยว เป็นนายกเทศมนตรีครับจากปทุมธานีครับ ขับรถไปเที่ยวดอยอินทนนท์แล้วก็ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนะครับทั้งหมด5ศพด้วยกัน แล้วก็มีประเด็นฮือฮาตามมาหลายเรื่องทีเดียวครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจากทางด้านไทยรัฐครับ ไทยรัฐบอกว่านะครับพบแล้วว่า5ศพรถคว่ำที่ดอยอินทนนท์นี้เป็นนายกเทศมนตรีจากปทุมธานีภรรยาและก็ญาติครับ เดี๋ยวค่อยๆฟังไปฮะแล้วผมจะเล่าค่อยๆเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรครับ โดยมีการรายงานบอกว่าเกิดอุบัติเหตุที่ดอยอินทนนท์ครับโดยผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าเมื่อเวลา 12:30 น.ของวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ ของวันที่ 20 พฤศจิกายน ทางด้านพันตำรวจโทสยาม อินน้อยครับ ซึ่งก็เป็นสารวัตรสอบสวนของสถานีตำรวจภูธรอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ได้รับแจ้งว่ามีรถยนต์กระบะพลิกคว่ำบริเวณทางโค้งกิโลเมตรที่ 32 จอมทองดอยอินทนนท์ครับตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ และก็มีผู้บาดเจ็บและก็มีผู้เสียชีวิตหลายรายจึงมีการรายงานด่วนให้กับทางด้านท่านผู้การจังหวัดเชียงใหม่ก็คือพลตำรวจตรีพิเชษฐ์จิรนันตสินครับ และก็พันตำรวจเอกวัชรินทร์บุญนาคผู้กำกับของสภอ.จอมทองให้รับทราบและก็มีการประสานกับแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลจอมทองและก็หมวดทางหลวงจอมทองกู้ชีพดอยอินทนนท์กู้ชีพอินทนนท์กู้ชีพเทศบาลบ้านหลวงรถตัดทางร่วมเดินทางไปยังที่เกิดเหตุครับ นี่ฮะตามรูปเลยครับผม นี่คือรถที่เกิดเหตุเป็นกระบะ4ประตูครับ ช่วงขาลงเลยครับผม แต่เนื่องจากว่าสภาพของการจราจรที่หนาแน่นต้องใช้เวลาเดินทางร่วม1ชั่วโมงครับกว่าจะไปถึงที่เกิดเหตุครับณที่เกิดเหตุพบรถกระบะโตโยต้าสีดำเลขทะเบียนคระฆังฐอฐาน3307กรุงเทพมหานครครับ พลิกหงายท้องอยู่กลางถนนครับ พบมีผู้เสียชีวิตในกระจัดกระจายอยู่5ศพบาดเจ็บ2คนด้วยกัน ท่านผู้การจังหวัดเชียงใหม่เองก็เปิดเผยบอกว่าอุบัติเหตุจราจรมีผู้เสียชีวิตครั้งนี้ครับเกิดขึ้นที่หมู่ 7 ตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ โดยผู้เสียชีวิตก็คือนายสมพงษ์ศรีอนันต์ครับเป็นนายกเทศมนตรีตำบลหลักหกจังหวัดปทุมธานีพร้อมภรรยาและก็ญาติเป็นผู้หญิง4คนครับ ส่วนรถยนต์ปิกอัพยี่ห้อโตโยต้าวีโก้หมายเลขทะเบียนคระฆังฐอฐาน3307กรุงเทพมหานครเดินทางมาเที่ยวที่ยอดดอยอินทนนท์ครับ และก็ช่วงที่เกิดอุบัติเหตุนี้เป็นช่วงขากลับขาลงดอย มาถึงกิโลเมตรที่32ครับเป็นทางโค้งลาดชัน ได้เกิดรถแหกโค้งครับลงร่องน้ำข้างทาง แล้วก็พุ่งชนต้นไม้เสียหลักพลิกคว่ำความจริงคือพลิกหงายนะครับ โดยผู้โดยสารและก็คนขับนี่กระเด็นออกมานอกรถเสียชีวิตในที่เกิดเหตุครับ ขณะนี้ทางพนักงานสอบสวนร่วมกับแพทย์โรงพยาบาลจอมทองตรวจที่เกิดเหตุชันสูตรพลิกศพและก็ทำการสอบสวนถึงสาเหตุของการเกิด อย่างละเอียดต่อไป ทีนี้เราจะไปดูภาพที่เป็นภาพหน้ารถนะครับที่เกิดเหตุครับ นะฮะเป็นภาพหน้ารถนะฮะ ที่เกิดเหตุ แล้วก็เป็นภาพที่ไทยรัฐได้มานะครับได้มา ลองไปดูกันนะฮะ คือภาพหน้ารถนี่คือคนทางที่ลงจากยอดดอยอินทนนท์นี่ครับ เป็น คนที่ไปเที่ยวภาคเหนือนี่จะเข้าใจก็คือจะเป็น ทาง2เลน แล้วก็จะมีตัวกั้น ขอบไหลทางเอาไว้แล้วก็ตรงระหว่างภูเขากับถนนนี้จะมีร่องน้ำ อยู่ตรงนั้นครับ ทีนี้เวลาที่ขับรถลงเขานะครับจะมีคำแนะนำก็คือต้อง use low gear ก็คือใช้เกียร์ต่ำที่ผมกล่าวไปแล้วว่าเกียร์ต่ำก็คือเกียร์1เกียร์2เกียร์3แล้วแต่ความชันของภูเขาถ้าเผื่อชันมากก็ใช้เกียร์1แล้วเวลาลงเกียร์1เราก็ถ้าเผื่อเราขับรถเกียร์ออโต้เราก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่งครับก็ปล่อยให้รถไหลลงมาเลยครับเป็นเกียร์1บังคับเพียงแค่พวงมาลัยถ้าเผื่อชันน้อยหน่อยก็ใช้เกียร์2ทีนี้ถ้าเผื่อคนที่ไม่มีทักษะของการขับรถนะครับเขาจะใช้เกียร์ D ครับลงจากภูเขาแล้วเกียร์ D นี้เมื่อลงชันมากเท่าไหร่ความเร็วมันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นครับ แล้วทีนี้ผู้ขับก็จะตกใจพอตกใจก็จะเหยียบเบรกพอเหยียบเบรกแล้วทีนี้ครับรถก็จะเสียหลักควงสว่านครับลงข้างทางครับ นี่คืออุบัติเหตุจะเป็นเช่นนี้ครับเหมือนกับภาพนี้ครับเป็นภาพของเจ้าของรถแต่ว่าเขาไม่มีกล้องหลังมีเฉพาะกล้องหน้าแต่เราเห็นเหตุการณ์เพียงแค่ส่วนหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปดูกันว่านี่ฮะ รถไหลลงมานะครับแล้วก็คนนี้เราร้องว้ายอุ้ยอุ้ยครับแล้วก็มีรถ ออกมา พลิกคว่ำอยู่ด้านหน้าครับโชคดีที่ไม่ชนนะครับ โชคดีที่ไม่ชนรถคันนี้ครับคือรถพูดง่ายว่าแหกโค้งลงมาจากยอดเขาครับแล้วมาตกร่องน้ำแล้วก็พลิกหงายออกมาขวางทางเอาไว้ครับโชคดีที่ไม่ชนนั่นแสดงว่าลงจากภูเขาด้วยความเร็วนะครับ ลงจากภูเขาด้วยความเร็วแล้วก็อาจจะแตะเบรกครับบังคับรถไม่อยู่ครับแล้วก็ตกร่องน้ำแล้วก็ สะบัดออกมาขวางทางเอาไว้ครับ โชคดีที่ไม่ชนรถคันนี้ครับ ซึ่งรถคันนี้เองก็ตกใจมากเลยนะครับนี่คือแล้วก็มารู้ทีหลังว่า คนที่ เป็นเจ้าของรถนี้คือเป็นนายกเทศมนตรี หลักหกครับ เรื่องควรจะจบแค่นั้นครับแต่ว่ามันยังมีเรื่องที่ตามมาอีกครับตามมาทีนี้ครับผมจะเล่าให้ฟังครับ หลังจากนั้นนะครับทางด้านญาติเองก็มารับศพครับ มารับศพ ญาติจากปทุมธานีนะครับมารับศพครับ แล้วก็พอรับศพแน่นอนเขาก็จะต้องมีการตรวจสอบทรัพย์สินปรากฏว่ามีทรัพย์สินบางส่วนของผู้ตายหายไปครับ โดยทางด้านไทยรัฐรายงานบอกว่าในช่วงเหตุการณ์เกิดขึ้นนี่คือวันที่ 20 นะครับ ตอนกลางวัน แล้วก็รายงานข่าวต่อมานี่คือตอนเย็นของวันที่ 21 ครับ ที่บริเวณด้านหน้าของหน่วยรักษาศพโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่นายสุทัศน์ศรีอนันต์อายุ 33 ปีลูกชายของนายสมพงษ์ศรีอนันต์อายุ 62 ปีหรือว่านายกก้างครับนายกเทศมนตรีตำบลหลักหกจังหวัดปทุมธานีและก็ญาติของผู้เสียชีวิตทั้งหมด 4 ศพจากกรณีที่เกิดอุบัติเหตุโศกนาฏกรรมรถยนต์กระบะนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดเดินทางมาท่องเที่ยวพลิกคว่ำบนเส้นทางดอยอินทนนท์ประมาณกิโลเมตรที่ 32+800 ตำบลบ้านหลวงอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ขณะที่ขับรถกลับลงมาจากยอดดอยมีผู้เสียชีวิต 5 รายประกอบไปด้วยนายสมพงษ์นางพเยาศรีอนันต์ก็คือสามีภรรยานะครับคุณสมพงษ์นี้อายุ62 ปีนางพเยาศรีอนันต์นี้อายุ 59 ปี ได้เดิน และก็ตอนนี้ได้มีญาตินี้ก็เดินทางมารับศพผู้เสียชีวิตทั้งหมดครับหลังจากที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาทางคณะญาติได้พากันเดินทางไปยังจุดเกิดเหตุบนดอยอินทนนท์ครับเพื่อร่วมพิธี สูตรถอดวิญญาณตามความเชื่อให้วิญญาณของผู้เสียชีวิตทั้งหมดได้เดินทางกลับภูมิลำเนาครับ นะฮะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ครับช่วงกลางดึกของวันที่ 20 นะฮะ 20 พฤศจิกายนครับ ช่วงกลางดึกของวันที่ 20 พฤศจิกายน นายแดงวงเพ็งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหลักหกเปิดเผยบอกว่าหลังจากที่ญาติได้มาขอรับศพทั้ง 5 ศพเพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่จังหวัดปทุมธานีครับโดยจะนำศพ 4 ศพก็คือศพของนายกก้างและก็ภรรยากับสมาชิกอสม.อีก 2 คนนำไปตั้งบำเพ็ญกุศลไว้ที่วัดนาวงตำบลหลักหก 4 ศพและก็วัดรังสิตอีก 1 ศพก็คือศพของนางกนิกา นรอิง อายุ 55 ปีแล้วก็จะมีพิธีรดน้ำศพในวันพรุ่งนี้ในช่วงเย็นพรุ่งนี้ก็คือวันที่ 21 นะครับ ส่วนกำหนดการพิธีฌาปนกิจศพนั้นทางญาติจะ อยู่ระหว่างการหารือกัน โดยทางด้านพี่ชายของนายกหลักหกก็คือพี่ชายของนายกก้างก็คือนายนิพนธ์ศรีอนันต์บอกว่าวันนี้ทางญาติได้มาติดต่อและก็ขอรับทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตทั้ง5รายพบว่าทรัพย์สินของผู้ตายได้มาไม่ครบครับ มีสร้อยคอทองคำหนัก10บาทหายไปเลสข้อมือหนัก3บาท หายไปทั้งหมดนี้เป็นของภรรยาของนายกก้างครับ ซึ่งทางญาติเองก็มีภาพถ่ายสุดท้ายที่ทางนายกถ่ายไว้กับผู้ตายทั้ง5คน ที่ป้ายสูงสุดในสยามเป็นหลักฐานครับว่าที่แขนซ้ายของภรรยาของนายกก้างมีเลสข้อมือหนัก3บาทสวมอยู่ก่อนเกิดเหตุนอกจากนั้นก็พบว่าเหรียญเสด็จร5รุ่นปราบฮ่อครับของนายกก้างนะครับ หายไปด้วยครับ แล้วก็เป็นเหรียญร5กรอบทองคำอีก1องค์รวมเป็น2องค์ครับมีเหรียญร5รุ่นปราบฮ่อ1องค์หายไปเหรียญร5กรอบทองคำอีก1องค์เป็น2องค์หายไปครับ โดยทางญาติไม่ทราบว่าสูญหายไปได้อย่างไรครับ หากมีใครพบเห็นหรือว่าเก็บไว้กรุณาส่งคืนให้กับทางญาติด้วยเนื่องจากว่าเหรียญปราบฮ่อนั้นเป็นเหรียญมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษและก็มีคุณค่าทางจิตใจต่อครอบครัวเป็นอย่างมากครับ และวันแล้วก็โชว์ภาพนะฮะโชว์ภาพของท่านนายกนะครับนี่ฮะ เป็นการถ่ายภาพเอาไว้ครับ ก่อนเสียชีวิตครับ หลังจากที่ทางด้านโรงพยาบาลมอบร่างผู้เสียชีวิตทั้ง5คนให้กับทางญาติแล้วทางเจ้าที่กู้ภัยได้นำร่างของผู้เสียชีวิตทั้ง5คนออกจากห้องเก็บศพครับโดยทางญาติได้ช่วยกันเคลื่อนย้ายของผู้เสียชีวิตทั้ง5รายขึ้นรถพร้อมกับจุดธูปบอกกล่าวกับผู้เสียชีวิตทั้งหมดว่าจะพาเดินทางกลับภูมิลำเนาครับท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจโดยมีรถพยาบาลและก็สมาคมกุศลสงเคราะห์เชียงใหม่และก็รถพยาบาลเอกชนจำนวน5คนมาลำเลียงร่างผู้เสียชีวิตก่อนที่จะเดินทางไปบำเพ็ญกุศลศพยังตำบลหลักหกอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีครับคาดว่าจะถึงวัดในช่วงเช้าของวันที่22พฤศจิกายนครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านต้องมีการเชิญวิญญาณกลับบ้านกลับภูมิลำเนานะครับ ในเรื่องนี้ผมเองก็เคยมีโอกาสได้สัมภาษณ์กับกำนันท่านหนึ่งครับอยู่ที่อำเภอวารินชำราบครับ ได้มีโอกาสได้สัมภาษณ์ คือบังเอิญว่าหน้าบ้านของท่านกำนันท่านนี้ครับ มีเด็กวัยรุ่นนะครับ เด็กวัยรุ่น เกิดอุบัติเหตุครับ เสียชีวิตอยู่ตรงทางโค้ง แล้วก็ปรากฏว่ามี คือพูดง่ายว่ามีคน พบน้องคนนี้ครับเป็นระยะระยะครับ แล้วก็วันดีคืนดีก็ มาคล้ายๆกับว่ามาพบกับบ้านของกำนันนี่ครับ บอกว่าหนาวนะครับอยากกลับบ้าน จนกระทั่งกำนันนี้คือต้องไปสาว หาว่าเด็กคนนี้คือใครที่มาเสียชีวิตนี่ครับแล้วก็ไปตามญาติพี่น้องครับมา ภาษาอีสานบ้านเราก็มาสอนเอาวิญญาณครับแจ้ง นำวิญญาณนี้กลับบ้านครับเหตุการณ์จึงเป็นปกติเพราะฉะนั้นมีความเชื่อของชาวบ้านและก็ทางด้านหลักหกก็เหมือนกันครับก็คือมาบอกกล่าวพาวิญญาณกลับภูมิลำเนาครับ ทีนี้ขณะเดียวกันที่ครับ ปรากฏว่าเรื่องก็น่าที่จะจบเพียงแค่นี้ครับ ของหายก็หายไปนะครับก็ต้องมีการตามหากันครับแต่ว่าขณะเดียวกัน พบว่ารถที่นำศพกลับบ้านนี่ครับ6คันนะฮะ6คันที่นำส่งกลับบ้านนี่ครับ มีอยู่5คันครับเจอเหตุการณ์อาถรรพ์ที่นี่ครับ คือรถแต่ละคันที่นำศพไปส่งศพที่ปทุมธานีครับ6คันมีอยู่5คันที่เจออาถรรพ์ครับ คือรถทุกคัน มีเหตุขัดข้อง แล้วบางคันเกิดอุบัติเหตุซ้ำครับ เป็นเรื่องที่ จะบอกว่าเป็นบังเอิญก็น่าจะบังเอิญจะว่าเป็นอาถรรพ์ก็น่าจะอาถรรพ์เพราะว่า5คันนะครับเกิดอุบัติเหตุครับเกิดเหตุขัดข้องครับ โดยทางด้านทีมกู้ภัยเผยรถตู้นำส่ง5ศพเกิดขัดข้องอย่างมีปริศนาทั้ง5คันโดยคันล่าสุดครับถูกชนในอุโมงค์แม่ข่าวพังทั้งคันครับรวมความเสียหายแล้วก็คือ 500,000 ถึง 600,000 บาทในขณะที่ตำรวจและก็กู้ภัยออกค้นที่เกิดเหตุตอนนี้เจอเหรียญร5ที่หายไปแล้วมีทั้งหมด2องค์นะครับเจอแล้ว1องค์ตอนนี้ครับ โดยไทยรัฐรายงานเพิ่มเติมบอกว่าในกรณีที่เหตุรถพยาบาลที่เดินทางไปส่งร่างผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถกระบะของนายกก้างเสียหลักพลิกคว่ำความจริงแล้วคือพลิกหงายนะครับบนดอยอินทนนท์ทั้งหมด5ศพที่จังหวัดปทุมธานี แล้วก็เกิดอุบัติเหตุทั้ง5คันครับ รถที่ขนศพไปนะฮะส่งศพนั้นครับเจออาถรรพ์เกิดอุบัติเหตุเหมือนกันครับโดยล่าสุดนี้ได้เกิดขึ้นที่อุโมงค์ทางลอดแม่ข่าวโดยเป็นรถยนต์ตู้โตโยต้าคอมพิวเตอร์รุ่นไฮแอคครับสีขาวเลขทะเบียนฮอนฮูปคอควาย8530กรุงเทพมหานครสภาพพังยับเยินครับโดยถูกชนท้ายแล้วก็รถพลิกตะแคงถลายไปกับพื้นได้รับความเสียหายทั้งภายนอกภายในรวมทั้งอุปกรณ์ช่วยชีวิตฉุกเฉินได้รับความเสียหายทั้งหมดรวมเป็นเงินแล้วประมาณ 500,000 ถึง 600,000 บาทครับ รถไปส่งศพนะครับเจออุบัติเหตุ ทั้ง5คันครับ โดยทางด้านนายทิวลิปมหาวงศ์ครับนายกสมาคมกุศลสงเคราะห์เชียงใหม่บอกว่ารถพยาบาลที่นำร่างของผู้เสียชีวิตทั้ง5บ้านทั้ง5ศพกลับบ้านนั้นได้เกิดเหตุการณ์แปลกๆคุณพร โดยทุกคันล้วนแต่เกิดปัญหาขัดข้อง จนถึงขั้นต้องเปลี่ยนรถพยาบาลมาสับเปลี่ยนร่างผู้เสียชีวิตกลางทางครับโดยคันแรกครับเป็นรถพยาบาลของสมาคมกุศลสงเคราะห์เชียงใหม่เป็นรถยนต์ตู้โตโยต้ารุ่นคอมพิวเตอร์ครับ ซึ่งก่อนออกเดินทางพบว่าเครื่องยนต์มีปัญหาครับไม่สามารถเดินทางไปได้ ต้องนำรถตู้ของหน่วยกู้ภัยเทวฤทธิ์เมตตาธรรมมาสับเปลี่ยนเพื่อนำส่งร่างผู้เสียชีวิตแทนครับ ทางท่านนายกสมาคมกุศลสงเคราะห์เชียงใหม่บอกว่าในระหว่างที่ขบวนรถออกจากเชียงใหม่เหตุการณ์ก็ปกติดีครับ แต่พอเดินทางไปได้สักระยะหนึ่ง หนึ่งในรถพยาบาลที่บรรจุร่างผู้เสียชีวิตทั้ง5คนได้เกิดปัญหากลางทางโดยเกิดปัญหายางบวมครับ ปัญหายางบวมก็น่าจะเกิดขึ้นได้ถ้าเผื่อรถใช้ยางมานานแล้วครับแต่ รถเพิ่งเปลี่ยนยางมาได้ไม่นานครับ อายุยางนี่คืออย่างต่ำนี่ 20,000 กิโลนะครับ สูงสุดก็ประมาณ 50,000 กิโลอันนี้เพิ่งเปลี่ยนยางมาได้ไม่นานครับบวมครับ จากนั้นก็เปลี่ยนเสร็จก็เดินทางต่อเกือบถึงจังหวัดปทุมธานีครับรถพยาบาลที่ บรรจุร่างของนายสมพงษ์ศรีอนันต์หรือว่านายกก้างครับ ได้เกิดอุบัติเหตุครับที่ล้อหลังด้านขวาครับรถที่บรรจุศพนายกก้างนะครับได้เกิดอุบัติเหตุล้อหลังด้านขวาโชกและก็ล้อแม็กแตกครับ แต่ก็ยัง สามารถพอขับต่อไปได้ครับ จู่ๆนะฮะล้อแม็ก ยางแตกครับ โดยทางด้านนายทิวลิปบอกว่าเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจรถทุกคันก็ต่างทยอยเดินทางกลับครับซึ่งขากลับก็ได้มีรถตู้ของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งซึ่งเป็นหนึ่งในขบวนที่อาสานำศพไปส่งนี่ครับเกิดเหตุขัดข้องท่ออินเตอร์คูลเลอร์รั่วครับระบบไฟไซเรนมีปัญหาทั้งที่ก่อนหน้านี้สามารถใช้งานได้ตามปกติ แต่ก็สามารถขับต่อมาจนถึงเชียงใหม่ได้โดยใช้เทปกาวพันท่ออินเตอร์คูลเลอร์เอาไว้ครับเพื่อประคองอาการก่อน และก็มาล่าสุดในช่วงก่อนเที่ยงวันครับได้เกิด กับรถตู้พยาบาลที่ขับโดยนายอดุลสิงห์คำถูกชนท้ายแล้วก็พลิกตะแคงถลายไปกับพื้นครับ รถพยาบาลที่ใช้ในภารกิจทั้งหมดครั้งนี้6คันเกิดปัญหา5คันครับ ส่วนอีกคันนี้เป็นหน่วยกู้ภัยเทวฤทธิ์เมตตาธรรมซึ่งยังไม่ปรากฏอาการใดๆครับ นี่ฮะ6คันนะฮะ เจออาถรรพ์ไป5คันครับ มีเหตุการณ์ที่ไม่ปกติเกิดขึ้นครับ โดยรวมแล้วนะครับรถที่เกิดปัญหาระหว่างขณะที่ส่งร่างนายกก้างนะครับและก็ผู้ติดตามนะครับ1คือรถคันแรกเป็นรถของสมาคมกุศลสงเคราะห์เลขทะเบียน 141999 กรุงเทพมหานครใส่ร่างนางพเยาศรีอนันต์อายุ59 ปีภรรยาของนายกก้าง 2 รถคันที่2ครับเป็นรถตู้อาสากู้ภัยในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเลขทะเบียนฮนกฮูกรอเรือ7801ใส่ร่างของ นาน้อย รถคันที่3รถตู้ของกิจการแอมบูแลนซ์เลขทะเบียนฮนกฮูกสบฤษีนะครับ21636กรุงเทพมหานครใส่ร่างนายกก้างครับเกิดโช้คหลังแตกแล้วไปขัดกับล้อครับทำให้ล้อแม็กได้รับความเสียหาย รถคันที่3ครับ ใส่ร่างน้าเล็กครับได้รับความเสียหายที่ท่ออินเตอร์คูลเลอร์แตกครับระบบไฟไซเรนมีปัญหาหลังจากที่ส่งร่างเสร็จครับ รถคันที่5นะครับ ใส่ร่างน้านี ระหว่างทางเดินทางปกติทุกอย่างครับแต่มาประสบอุบัติเหตุถูกชนท้ายจนพลิกคว่ำเสียหายทั้งคันเมื่อวานนี้ครับ ส่วนรถตู้อาสากู้ภัยของหน่วยกู้ภัยเทวนฤมิตเมตตาธรรมเลขทะเบียน2ตย6375กรุงเทพมหานครคันที่มาเปลี่ยนรถของสมาคมกุศลสงเคราะห์ไม่เกิดปัญหาใดๆโดยหลังจากที่จบภารกิจถึงเชียงใหม่เจ้าของรถได้นำรถไป พรมน้ำมนต์ที่วัดศรีล้อมอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ทันทีครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของทรัพย์สินที่สูญหายไปหลายรายการนะครับ ทั้งสร้อยคอทองคำหนัก10บาทกำไลข้อมือหนัก3บาทเหรียญร5มูลค่ากว่าล้านบาทได้สูญหายไปล่าสุดครับเมื่อวานนี้นะครับบ่ายโมงครับ ทางพันตำรวจเอกชัชรินทร์บุญนาคผู้กำกับของสภอ.จอมทองเปิดเผยบอกว่าทางด้านตำรวจของสภอ.จอมทองพร้อมด้วยฝ่ายปกครองเจ้าที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์และก็ชมรมนักวิทยุสมัครเล่นอำเภอจอมทองนำเครื่องสแกนโลหะไปตรวจสแกนรอบๆจุดเกิดเหตุใช้เวลานานกว่า4ชั่วโมงครับจนล่าสุดเวลา 4 โมงเย็นเมื่อวานนี้ครับทางเจ้าที่ได้พบเหรียญร5รุ่นปราบฮ่อครับที่มีมูลค่ากว่าล้านบาทของผู้ตายแล้วครับ ทางนี้ในส่วนของทรัพย์สินส่วนอื่นก็คงตรวจหาไม่พบเนื่องจากว่าสภาพของจุดเกิดเหตุนี้เป็นป่ารกต้องมีการเข้าเคลียร์ซากวัชพืชอีกครั้งหนึ่งและก็จะมีการตรวจหาเพิ่มเติม อีกต่อไปครับ ทีนี้ถ้าเผื่อเราสันนิษฐานของการเกิดอุบัติเหตุนะครับคือ 1 ขับรถด้วยความเร็วลงจากยอดเขาด้วยเกียร์ดี รถใสแล้วก็เกิดอาการตกใจก็เลย ชน ตกลงไปก็คงจะเบรกและก็ตกไปที่ร่องน้ำและสะบัดขึ้นมานะครับ แล้วก็คาดว่านะครับ คนขับและผู้โดยสารไม่คาดเข็มขัดนิรภัยครับ จึงกระเด็นออกมาจากนอกรถและก็เสียชีวิตครับ เพราะฉะนั้นก็ย้ำเตือนส่วนอาถรรพ์นี้นะฮะ ก็เนื่องจากว่าทรัพย์สินหายไปนะครับ โดยเฉพาะเหรียญปราบฮ่อนะครับ ถ้าเผื่อภาษาบ้านเราก็เรียกว่า คือผู้ตายก็ยัง กังวลใจอยู่ครับ และก็คงจะเป็นการเตือนผู้ที่เอาไปด้วยนะครับว่า คืออย่าให้มาส่งคืนนะ เพราะว่าเป็นเหรียญเป็นทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตนะครับ มีทั้งเลสมีทั้งสร้อยคอทองคำหนัก10บาทเลสหนัก3บาท เหรียญปราบฮ่อ2เหรียญแต่ว่าเหรียญปราบฮ่อมูลค่ากว่าล้านบาทตอนนี้ได้คืนแล้วครับ ก็คงจะเป็นการแสดงว่าไม่พอใจกับที่ข้าวของสูญหายไปครับ นี่ถ้าเผื่อเราภาษาบ้านเราก็เรียกว่าเป็นอาถรรพ์ครับ นี่ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจของการขับขี่ท่องเที่ยวนะครับ ถ้าเผื่อใครที่ขับรถบนภูเขานะครับไม่มีทักษะไม่มีประสบการณ์ โดยเฉพาะการ ระหว่างขับขึ้นเขากับขับลงเขานะครับขับขึ้นเขาง่ายกว่าครับใช้เกียร์ดีอย่างเดียวแต่ว่าขับลงเขานั้นต้องรู้ว่าต้องขับลงเขาอย่างไรครับจึงจะสามารถอยู่รอดปลอดภัยได้ต้องมีทักษะครับแม้แต่ว่าเวลาที่เราเดินทางไปทุกครั้งครับ ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยครับ ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารนะฮะ อย่าประมาทครับ และก็แน่นอนก่อนการเดินทางก็ควรจะมีการตรวจเช็คยางรถยนต์นะครับความพร้อมของยางรถยนต์ว่ายางหมดสภาพไหมหมด ดอกยางแล้วหรือยังนะครับไปที่นี่ฮะถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์เขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศ on road off road ยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ครับแล้วก็รวมทั้งล้อแม็กล้อกระทะล้ออันรอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาทั้งรมดำและไม่รมดำท่านสามารถที่จะเลือกได้ไม่พอนะครับยังรับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำตรงไปนะฮะถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าครับ แต่ว่าถ้าเผื่อท่านวิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลมก็อย่าลืมพกพาน้ำมันเหลืองของแท้จากจังหวัดตราดสินค้าโอท็อประดับ5ดาวนะครับสามารถที่จะเลือกซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐถ้าเผื่อขับรถทางไกลก็เหยาะใส่ผ้าเช็ดหน้าเหยาะใส่ฝ่ามือขยี้แล้วก็ยกสูดดมแก้ง่วงดีนักแหล่ครับปวดเมื่อยตรงไหนก็ทานนวดตรงนั้นครับคลึงเบาๆนะครับก็จะสามารถที่จะบรรเทาได้ครับ แม้แต่ท้องเสียหรือว่าท้องอืดท้องเฟ้อนะครับหยอดน้ำมันเหลืองใส่น้ำอุ่นนะครับแน่สูดดมแล้วก็ดื่มนี้ก็สามารถช่วยได้เช่นเดียวกันครับนะสมทวินอังกี้ตราต้นโพซื้อได้ที่ร้านคลังยาตรงข้ามโรงแรมปทุมรัฐและก็เรือนทวี5แยกวารินนะครับ ส่วน Easy เองก็เป็นสาร full synthetic ครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่10นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy สามารถเติมได้ทุกร้านที่มีคำว่า EZI อยู่หน้าร้านครับวันนี้รายการนพพรคุยข่าวภาคเช้าก็คงจะต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนะครับช่วงบ่ายเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับผมนพพรและคุณชลทิศครับสวัสดีครับ